สวัสดีครับซีอุยซ้อมเสร็จแล้ว
ครับผม
ก็น่าจะเริ่มทำน้ำหนักละ
ครับผม
ตอนนี้เกินอยู่กี่กิโลครับ
ประมาณ4 กิโลกว่าๆ
4 โล
ครับผม
ก็ลดประมาณนี้อยู่แล้วปะ
ครับ
เจอกับ
เพชรแสนแสบครับ
เพชรแสนแสบสจโต้งปราจีนที่ไหนอะ
ราชดำเนินครับ
วันอาทิตย์ปะ
ใช่ครับ
อ๋อเชียร์เดโชที่ช่อง7แล้วก็ไปเชียร์ซีอุยที่ราชดำเนินต่อรอบค่ำ
ครับผม
เป็นไงเจอเพชรแสนแสบโอ้โหเขาบู๊เลยนะ
ครับผม
เตะขาต่อยหมัดนะ
ครับผม
เป็นไงเจอทรงนี้
ก็แก้เกมไปเรื่อยๆครับ
เคยเจอกับมวยบู๊บู๊แบบนี้ไหมแบบเตะขาต่อยหมัดฟันศอก ที่ผ่านมา
ก็ วันชัยน้อยเคยเจอวันชัยน้อย
ก็อาวุธหนักอยู่เนาะ
เคยเจอ
ก็หลายคนอยู่
ครับผม
คิดว่า มันชกง่ายไหมเขาเดินมาหาเรามันจะเข้าทางเราไหม
ครับก็ได้อยู่ครับ
คือชอบชกกับมวยที่เดินเข้าหาอยู่แล้วไหม
ใช่ครับ
อ๋อมันว่าเป็นเพราะว่าเราเป็นมวยฝีมือเนาะ
ใช่
เห็นบอกว่าน้ำหนักไฟเนี้ยขยับมา123เลย มันใหญ่ไปไหมสำหรับเรา
ครับผม ก็ มันพอดีครับ
พอดีใช่ไหมเริ่มโตละ
ครับ
ไม่ต้องคุมเยอะ
ครับผม
ใช่ไหมครับเตรียมอะไรไปสู้กับเพชรแสนแสบบ้างไฟนี้
ก็ลูกจุกจิกครับสมองมวย
ฝีมือเหมือนเดิมตามสไตล์เรา
ครับ
ใช่ไหมครับฟอร์มหลังเป็นไงบ้างอะ
ก็ ชนะสามฟอร์มหลังชนะ
ชนะรวดเลยเหรอใครบ้างอะ
ยอดศิลา ชนะจัดลอยแล้วก็ชนะเพชรศิลา
อ๋อโอ้โหสามไฟไม่ธรรมดานี่ ใช้ได้ใช้ได้ไฟนี้เป็นไฟที่4นะครับเห็นบอกว่าเกาะมีอะไรนะจะไปต่อยวันลุมพินีด้วยเหรอ
ใช่ครับ
ไฟไหนอะ
ก็หลังจากไฟนี้
หรือว่าหลังจากไฟนี้
ครับผม
อ๋อก็ต้องโชว์ฟอร์มสวยๆหน่อยใช่ไหมครับ ลูกพี่มีอาชีพไหม
ก็มีอยู่แล้วครับ
ต้องมีอยู่แล้วเนาะเคยได้อาชีพสูงสุดเลยเท่าไหร่ตั้งแต่ต่อยมวยมา
ประมาณ3-4 แสน
ไฟไหนอะ
ไปชนะพี่รองครับ
อ๋อโอ้โหได้อะไรนะ
ได้ประมาณ400,000 กว่า
โอ้โห ไฟนี้ขอให้ได้แบบนั้น ฝากกำลังใจขอกำลังใจแฟนคลับหน่อยครับ
ครับไฟนี้จะเป็นกำลังใจผมด้วยครับไฟนี้ครับเต็มที่แน่นอนครับ
โอเคขอบคุณครับผม ซีอุยท้ารบกินคน